สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมเช่นเดิมครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ มีสาระการเกษตรเคล็ดลับดีๆ นะครับ ก็นำมาฝากให้กับเพื่อนๆ ชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงได้รับชมกันนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาดูแปลงปอเทืองนะครับ ปอเทือง ซึ่งเขาปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ เพื่อที่จะปรับปรุงดินนะครับ ตอนนี้เขาก็ปลูกไว้ ต้นปอเทืองกำลังใกล้จะออกดอกนะครับ ตอนนี้ปอเทืองเขาจะให้ผลผลิตนะครับ ให้ธาตุไนโตรเจนนะครับ แล้วก็กำลังจะออกดอกเป็นดอกเหลืองๆ นะครับ เพื่อนๆ กำลังจะออกดอก ความสูงก็ประมาณเกือบ 1 ถึง 2 เมตรนะครับ เพื่อนๆ นี่กำลังจะออกดอก ช่วงนี้นะครับกำลังจะออกดอก ช่วงนี้กำลังจะเป็นปุ๋ยที่ดีมากนะครับ เขาถึงได้ทำการไถกลบดินนะครับ เพื่อนๆ ไถกลบดินนะ โดยการไถปอเทืองนะครับ ไถลงไปแล้วก็ให้กลบดินลงไปนะครับ เพื่อให้เป็นปุ๋ยนะครับ เอารถไถเหยียบเนี่ยนะครับ เหยียบแล้วก็ไถกลบลงไปนะครับ ปอเทืองเนี่ยเขาปลูกได้จักเดือนแล้วเนี่ย เขาปลูกจักเดือนมันค่อย
40 กว่ามื้อ
45 มื้อติ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณ 45 มื้อ พอมันใกล้สิออกดอกนี่เขาก็เลยไถกลบเลย
ไถกลบ
โอ้ ถ้าปล่อยมันออกดอกหลาย มันสิไถบ่ได้ติ
มันก็ไถได้ แต่มันไถยาก
โอ้ มันสิแข็ง หมายถึงว่ารากของมันเนี่ยติ ดินมันจะสิแข็งอะ
บ่ ลำมันน่ะแข็ง
โอ้ ปอมันสิ ลำมันแข็ง
ครับ
ทีนี้พอเขาไถแล้วเขาต้องทิ้งไว้หลายปานใด เขาสิมาเฮ็ดเป็นแปลงผักได้นะ
อย่างน้อยๆ ก็ 30 วันขึ้นไป ถึงจะเปื่อยละลาย
โอ้ เมื่อไถดินกลบเสร็จแล้วให้ดินเนี่ยกลบต้นปอเทืองไว้ประมาณ 30 วันขึ้นไป
ครับ
ทำให้ปอเทืองเนี่ยละลายสิ ละลาย
ละลายใส่กับดิน
ละลายเป็นปุ๋ย
ครับ ละลายเป็นปุ๋ย
แล้วทีนี้เขาก็มาไถ
ไถอีกรอบนึง
ไถแปลงติมาเนี่ย ไถแปลง แล้วก็ยกร่อง
ยกร่อง
อ๋อ ช่วงนั้นคือปอเทืองนี่ละลายแล้ว
ครับ
อ๋อ ใบมันจะยุบลงของมันเองที่เป็นปุ๋ยของมัน มันบ่
ครับ
จริงๆ แล้วถ้าปล่อยให้มันออกดอกมันจะเหลืองงามเลยเนาะ ปอเทืองเนาะ โอ้
อันนั้นเกี่ยวเฮ็ดพันธุ์ครับเนี่ย
อ๋อ ที่เหลือไว้ตรงนั้นจะ
เฮ็ดพันธุ์
เอาไว้ทำพันธุ์
ครับ
เออ ทำพันธุ์นี่ก็
ทำพันธุ์ก็ปล่อยมันออกดอกออกหน่วยออกมันเลยเป็นเม็ด
เป็นเม็ด อ๋อ เป็นเม็ดเนาะ
ครับ
เป็นเม็ดแล้วก็ตัด ตัด ตัดไปห้อยไว้
เป็นเม็ดแล้วก็เอาเกี่ยวไปเกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยว เกี่ยวมัด มัด มัดเป็นนั่นนะครับ มัดเป็นก้อนเป็นก้อน เงินเขาเฮานะ
เป็นมัดไว้แล้วไปห้อยไว้
ครับ
แล้วก็มาเคาะเอาเม็ดมัน
ครับ ครับ
ปอเทืองเนี่ยส่วนมาก เขาสิให้ธาตุหยังก็เหรอ หลายอ่ะ เฮ็ดปุ๋ย ไนโตรเจนติหลายอ่ะ โอ้ มันเป็นพืชประเภทถั่วแม่นบ่
พืชประเภทถั่ว
โอ้ เป็นพืชประเภทถั่วที่จะให้ปมในรากมันจะมีไนโตรเจนหลายเนาะ
ครับ
โอ้ ถือว่าปลูกได้งาม เขาใช้เม็ดพันธุ์หลายปานใดนะต่อแปลงเนี่ย ประมาณจักกิโล
1 ไร่ต่อโลกว่า
โอ้ 1 ไร่ต่อ
แต่ถ้าอยากให้ดีอะ ไร่หนึ่งโลหนึ่งไปเลย
โอ้ ไร่ละ 1 กิโล
ไร่ละ 1 กิโล
ดินก็เลย
ไปเลยให้ดี
อ๋อ ไร่หนึ่งประมาณ 1 ถึง 2 โลเนาะ ดูนะครับนะ โอ้ ไถกลบปอเทืองครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะปล่อยไว้ครับ เป็นปุ๋ยแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยดีแม่นบ่
ครับ
โอ้ ตรงนี้แปลงเขาจะปลูกหยังก่อนเนี่ย
ปลูกมะเขือเปราะพระราชทานครับ
โอ้ มะเขือเปราะพระราชทาน
ครับ
โอ้ เป็นของโครงการทหารพันธุ์ดี
ครับ
ไปสมเด็จพระเทพเนาะ
โอ้ เพื่อเอาเมล็ดพันธุ์ส่งศูนย์จักรพันธ์ครับ
โอ้ เพื่อนำเมล็ดพันธุ์ส่งศูนย์จักรพันธ์ มะเขือเปราะ เขาจะเริ่มปลูกในเดือนใดนะ
อันนี้สิงหาคม วันที่ 1 ตุลาครับ
โอ้ 1 ตุลา เออ พอดี เป็นการทิ้งดินไว้พอดีเนาะ ครับ ทิ้งดินไว้ ไถนี่เราจะต้องมาคาดมาหยังกลบใบปอเทืองอีกบ่นี่
บ่ครับ ปล่อยที่เลย
ปล่อยเลยแล้วเขาสิยุบเอง
มันยุบลงเองครับ
หรือบางทีฝนตกมามันก็สิเปื่อยของมัน
เปื่อยเองครับ
อ๋อ ไถแล้วก็ปล่อยยุบนะครับ ปล่อยไว้ ทิ้งไว้ประมาณ 1 ถึง 2 เดือนเนาะ พอปอเทืองยุบเป็นปุ๋ยละลายแล้วก็จะนำไปมาไถแปลงเพื่อปลูกพืชผักทางการเกษตร
ครับ
อ๋อ นี่ครับ ส่วนมากในแปลงต่างๆนะครับ เพื่อนๆ แปลงต่างๆ ก็จะมีปอเทืองนะครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับ เพราะว่าทำการเกษตรแล้วความชื้นนะครับ ก็จะทำการเกษตรยากขึ้นมานิดหน่อย เราจะต้องรักษาเรื่องการความชื้นของน้ำนะครับ แล้วก็เชื้อรานะครับ ก็เลยต้องปลูกปอเทืองในช่วงหน้าฤดูฝนนะครับ ปลูกปอเทืองแล้วก็เพื่อที่จะปรับปรุงดินนะครับเพื่อนๆ
เริ่มจากพุ่นก่อนครับ มันให้เดียวกันครับ อันนี้นี่ อันที่เหลือนี่จะ
ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ บ่าวเช้าบ้านสวนเกษตรพอเพียงครับผม
อันที่เหลือนี่